ถามจริง เราจะไปทำภารกิจไม่ใช่เหรอ แล้วมาที่โตเกียวทำไมกันล่ะเนี่ยฮะ คือตอนนี้น่ะ ฉันไม่รู้หรอกว่าจะไปที่ไหนดีอ่ะ เพราะว่าตอนนี้ในหัวฉันไม่มีอะไรแล้วล่ะสิ <sighs> เออ ฉันขออะไรให้นายช่วยหน่อยได้ปะ อะไรล่ะฮะ คือพอดีฉันเจอยาอะไรบางอย่างที่อยู่ในมิติ Minecraft มันไม่อยู่ในหนังสือกฎข้อมูลของ Minecraft เลยล่ะ เอามาให้ฉันดูหน่อยสิ อ่ะ นี่เอาไปตรวจสอบดูสิ มันไม่ได้อยู่ในมิติ Minecraft เนี่ย ลูกทรงแบบเนี้ย ฮะ ไม่ได้อยู่ในมิติ Minecraft แล้วทำไมมาอยู่ในมิติ Minecraft ล่ะฮะ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันหรอก แต่ตอนนี้ฉันจะอยู่ที่นี่ต่อไปไม่ได้หรอก พวกเราต้องไปละ เออ ถามจริง นี่พวกเราอยู่ที่ไหนกันเนี่ย ฮะ ดูเหมือนว่าเราจะอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นนะ ดูเหมือนว่าตรงนั้นจะมีโกดังอยู่อะเห็นเขียนว่า M004 น่ะถ้างั้นก็เข้าไปสิเว้ย เฮ้ย โอเค ได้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  ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้ก็กดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ